นี่สี่ข้อนี้ก็พอแล้วที่จะเป็นคำอธิบาย ของคำว่าการบวชเป็นการทำประโยชน์แก่ผู้อื่นอย่างมหาศาลและอย่างสูงสุด มหาศาลคือกว้างขวางหรือมากมาย สูงสุดนั่นมันก็คือสูงสุด ประโยชน์มหาศาลประโยชน์สูงสุด ที่จะทำให้แก่ผู้อื่นนั้นการบวชช่วยให้ทำได้โดยง่าย จะเห็นได้ว่า คนบวชหลายหลายคนทีเดียวได้ทำอะไรให้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อประโยชน์แก่ตัว แม้ในเรื่องโลกโลก จะจัดโรงเรียนจะจัดอะไรก็ตามคนบวชจัดได้ดีกว่านี่ก็เห็นเห็นกันอยู่ ทีนี้ข้อถัดไปอีกก็จะพูดว่า การบวช เป็นการมาอยู่ในเพศ อันสูงสุด คำว่าเพศนี่ไม่ไม่หมายถึงเพศหญิงเพศชายก็หมายถึงเพศ ในความหมายอื่น คือการเป็นอยู่ประพฤติกระทำในแบบอื่น บางทีก็เรียกว่าวันณะ ในวันณะอื่นก็แปลว่าเพศวันณะเช่นนี้ก็แปลว่าเพศ เช่นเราพูดกันเป็นภาษาไทยว่าอยู่ในเพศคฤหัสถ์อยู่ในเพศบรรพชิต อยู่ในสมณเพศ อยู่ในเพศของสมณะ การบวชคือการเข้ามาอยู่ในเพศสูงสุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในเพศฆราวาส ลองคำนวณดูดีว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในเพศฆราวาส พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่มีในเพศฆราวาส พระอรหันต์ก็ไม่มีในเพศฆราวาส จะมาอยู่มีมามีอยู่ในสมณเพศคือเพศบวช ดังนั้นเพศฆราวาสมันจึงไม่ใช่สูงสุด มันจะต่ำหรือต่ำเกินไป การบวช เป็นการอยู่ในเพศอันสูงสุด ทำไมไม่มองเห็นเป็นของดีของวิเศษกันบ้าง แล้วยินดีที่จะอยู่ในสมณเพศ ตลอดไป หรือให้มันนานสักหน่อย เดี๋ยวนี้บวชกันเพียงเดือนเดียวมันก็ร้อนเป็นไฟมันจะสึก บางทีก็เจ็ดวันก็สึก หรือที่ยังทนอยู่ได้นี่ก็ร่าร้อนเหมือนกับว่าจีจีวรนั้นมันทำด้วยไฟ นี่ก็เพราะไม่มองเห็นว่าการบวชนั่นมันเป็น เพศอันสูงสุด คือเพศสำหรับทรงไหว้ซึ่งพระอรหันต์ สำหรับทรงไหว้ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าสำหรับทรงไหว้ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรามองเห็นว่าในการบวช เป็นการอยู่ในเพศอันสูงสุดก็คงจะพอใจ